พลังคนผ่าเยอะมาก ขายในตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ 99 บาทยกกล่องค่ะ วางบนกล่องเลยนะคะ สวยมาก
ขายยังไงครับ
99ค่ะ เอาเพื่อนทำงาน ลูกค้าถามเร็ว
อะไร
ว้าว ขายดีมากเลยค่ะ คนผ่าก็เก่งมาก น่ารักมาก ไม่มีเหนื่อย ยิ้มตลอด
ใครบอก
<laughs>
แต่นี่ยิ้มอย่างเดียวพูดไม่ไหวแล้วไม่มีแรงพูด
สู้ๆนะคะ ทองเต็มตัวเพื่อเงินค่ะ <laughs>
เป็นประธานบริษัทยางพาลง
เหลืองอร่ามนะคะ
ถ้าอยู่ปากช่องก็คงมีลูกน้องแต่มานี่มาคนเดียว
ภูสวยๆ
ประธานบริษัทยางพาลง เนี่ยบางคนซื้อไป3 ลูกก็มีเนี่ยค่ะ แล้วก็ขายกิโลเท่าไหร่แล้วก็ซื้อไป3 ลูก โลละ159อ๋อเห็นลูกค้าซื้อ3 ลูกแล้วให้มาผัด ข้าวเที่ยงไม่ต้องถามแกมาบอกข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเขาบอกอย่างเงี้ย เพราะว่าถามว่าข้าวเที่ยงก็ยังข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน
ไม่มี
เลือกสามเอาเลยไหม หนึ่งเลือก
ดูวิธีผ่านะคะ ผ่าแบบคล่องแคล่ว แล้วก็ สวยทุกภูเลยค่ะ
สามแพ็ค
สวยทุกภู ดูเพลินเลยค่ะ
แพ็คแขกด้านนี้นะจ๊ะ
ทุเรียนกระดุม
แพ็คละ99 อันนี้มีคนเอาหรือยัง ยังค่ะอันนี้คือมันแข็งไงก็เลยมันห่ามมันก็เลย มันไม่แข็งแล้วกินได้ มันไม่แข็งหรอก
คนลุมนะคะ
แพ็คแล้วยังไม่มีคนเอาได้เลยนะ
มุมโน้นลุมน้ำลำไยนะคะ ด้านหน้าลุมทุเรียน
เอาน้ำสองแพ็คเลือกได้เลยจ้า
คนก็ลุมเยอะเต็มเลยค่ะ
น้ำสองได้ไหม เพราะว่าเขามีคิวอยู่อะแต่ถ้า หมดคิว นี่ไง หมดคิวแล้วก็เอาได้เลยแต่ เอาได้เลยแต่คือน้ำเขาจองคิวไว้แล้วเขามาเอาเขาก็เอาไป จองคิวไว้แล้วแต่นี้ เลยคิวไง
ต้องจองคิว
แต่ก็ต้องทำให้เขาก่อน
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย